สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปดวงรายเดือนนะคะของธาตุไฟก็จะมีราศีเมษสิงห์ธนูนะคะ ตามนี้แล้วก็ของแม่หมอนับเป็นศาสตร์ตะวันตกนะคะ นับแบบไหนก็ดูตรง description box ด้านล่างได้ ก็เดี๋ยวจะพูดเป็นภาพรวมแล้วก็การงานการเงินความรัก แยกแต่ละสถานะ โสด คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่นะคะ โอเค ไปเริ่มที่ภาพรวมก่อน ขอดูว่าเด่นๆ พลังงานหลักในเดือนตุลาคมของราศีธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูจะเป็นยังไงนะคะ พลังงานหลักก่อน Knight of Swords นะคะ มันเป็นพลังงานที่รวดเร็ว รุนแรง อาจมีการเดินทางเกิดขึ้นได้ เหมือนเป็นช่วงเดือนที่ยุ่งๆนะคะ ยุ่งกับการที่จะทำตามเป้าหมาย ยุ่งกับการเดินทางไปต่างจังหวัดต่างประเทศ งานเข้ามาเยอะ หลายๆอย่างเข้ามาในเวลาเดียวกัน ทำเราสามารถจัดการได้แบบกระทันหัน แบบรวดเร็ว ถ้ามีปัญหาเฉพาะหน้าเข้ามาก็คือแก้ไขได้ดีมากๆนะคะ แล้วก็เห็นเป็นไฟขึ้นมามันมีเหมือนมีความกระตือรือร้นมากๆเลยขยัน ตั้งใจทำสิ่งที่เราแบบคิดให้มันดีที่สุดนะคะ เป็นพลังงานประมาณนี้ โอเคมาดูซิว่า เริ่มเป็นการงานนะคะ การงานในเดือนตุลาคมเป็นยังไง Ten of Wands Six of Swords Ace of Wands การงานเนี่ย เอ่อ ดูเหมือนว่า ชาวธาตุไฟน่าจะได้มีการเริ่มต้นงานใหม่นะ มันเหมือนก่อนหน้านี้เราอาจจะเจอกับงานที่เราแบบมันเหนื่อย มันเกินหน้าที่ของเราไป เรารู้สึกว่ามันไม่เข้ากับเราเลย หรือรู้สึกว่าทำไมมันดูไม่แฮปปี้นะคะ อาจจะไปเจองานหรือไปเจอคนอะไรก็ตามที่เรารู้สึกไม่แฮปปี้ด้วย รู้สึกเจอคน toxic อะไรเงี้ย อืม ในการทำงานมันก็เลยเหนื่อยมากๆ เหมือนเราต้องแบกรับภาระทุกอย่างคนเดียว เราต้องทำงานเองคนเดียว ไม่ค่อยมีใครช่วยเราเลย เพราะฉะนั้นเราก็เลยมีความคิดที่ว่า งั้นเรา move ไปอยู่ในที่ที่มันดีกว่าเดิม ดีกว่าหรือเปล่านะคะ มันก็เลยเป็นพลังงานของการเดินทาง การโยกย้ายเปลี่ยนสถานที่ ได้เริ่มต้นใหม่ หรือในขณะเดียวกันคืออะไรที่เหมือนเราพยายามตั้งใจมาก่อนหน้านี้แบบ เออมันก็ยังไม่สำเร็จสักทีอ่ะเหมือนอาจจะ ล้มเลิก ในเรื่องนั้นแล้วเพื่อไปลอง ทางด้านใหม่แทน ยกตัวอย่างอาจจะแบบล้มเลิกงานสายนี้แล้วไปเริ่มต้นงานสายใหม่อะไรเงี้ยก็ได้นะคะ ถ้ารู้สึกว่าเออทำไม ยกตัวอย่างถ้าเป็นคนที่ทำงานธุรกิจส่วนตัวก่อนหน้านี้ มันเหนื่อยจังทำไมกว่าจะได้มาแต่ละทีมันยากเย็น ก็เลยงั้นไปทำงานประจำดีไหม หรือว่าลองไป เปิดธุรกิจอันอื่นดีกว่าหรือเปล่านะคะ มันเป็นอารมณ์นั้น นะคะ ถ้าใครรอคอยการติดต่อหรือว่า ไปสอบสัมภาษณ์มาแล้วก็รอคอยเขา ติดต่อ มาก็มีแนวโน้มที่จะสมหวังนะคะในช่วงเดือนตุลาคม อาจจะเป็นสิ่งที่เรารอคอยมาอยู่แล้วก็ได้นะ เป็นสิ่งที่เราหวังเป็นงานที่เราชอบ มองว่าจะไปเจอแบบ คือดูเป็นพลังงานที่สดใสกว่าเดิมเยอะเลย นะคะ สดใสกว่าตอนช่วงก่อนหน้านี้ ที่มันเหนื่อยที่มัน เจอมาหนักมากๆ ก็คือไปได้เริ่มต้นใหม่ นะคะ โอเคก็ประมาณนี้นะคะสำหรับการงานต่อมามาดูการเงิน การเงินเป็นยังไงตุลาคม Queen of Wands Ace of Swords Nine of Cups การเงินในเดือนตุลาคมมันเหมือน อันนี้มีไพ่ Ace Ace คือการเริ่มต้น น่าจะแปรผันตรง งานเยอะขึ้นเงินก็เยอะขึ้นตาม หรือเปลี่ยนงานใหม่แล้วก็มีช่องทางใหม่ที่จะได้เงินเข้ามานะคะ เพราะว่ามันเป็นไพ่ที่เหมือนแบบ งานอาจจะยังไม่คุ้นชินในการที่แบบจะได้เงินมาแต่ละครั้งได้ผลตอบแทนเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นมันเหมือน เราก็อาจจะต้อง ฝึกงานหรือมีทักษะอะไรต่างๆให้มันดีกว่านี้ก่อน แต่มองว่ายังยังไม่ได้ติดขัดอะไรขนาดนั้น แค่ เหมือนน่าจะมีการที่แบบจำ กำจัด <laughs> จำกัดค่าใช้จ่ายหรือว่ามีงบประมาณที่มันแบบใช้เท่านี้เท่านี้นะ อยู่พอสมควรนะคะ ไม่ได้ใช้แบบจน เก็บไม่อยู่อะไรขนาดนั้นนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็ใช้ไปกับการ กินดื่มสังสรรค์หรือการกินอาหาร enjoy eating อะไรพวกนี้มากกว่า นะคะ มองว่าเราสามารถหมุนหมุนโอเคอยู่ไปได้ แล้วก็บางคนมีแนวโน้มที่จะได้เงินรายรับเข้ามาเยอะกว่าด้วย เยอะกว่ารายจ่าย นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับการงานการเงิน ต่อมาก็จะมาดูว่าความรัก ความรักของ ชาวธาตุไฟนะคะ เอาเป็นคนโสดก่อนเนาะ คนโสด เดือนตุลาคมจะเป็นยังไง Judgment Five of Cups Three of Pentacles อืม คนโสดมันเหมือนเราผิดหวังกับความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้มาหรือเปล่า เพิ่งผิดหวัง เพิ่งเหมือน รู้ตัว รู้สึกตัวอะไรบางอย่าง รู้ความลับอะไรชัดเจนขึ้นมานะคะ ทำให้เรากับเขาไปไม่ได้ ไปต่อกันยาก อืม มันเหมือนรู้ความลับหรือว่าอะไรมันเปิดเผยสักอย่างนะคะ เลยทำให้รู้สึกเออ งั้น บายบายแล้ว งั้นไปแล้วดีกว่า เพราะฉะนั้นถ้าถามว่า จะมีคนเข้ามาใหม่ไหม ก็มองว่ามีนะคะ สามเหรียญเนี่ย อาจจะเจอจาก คนที่เรารู้จักชัวเอ่อ เป็นเหมือนแบบ คนรู้จักแนะนำ มาให้ได้คุยกัน เพราะว่าสามเหรียญเป็นไพ่ของมีสื่อกลาง มีตัวกลางที่ทำให้เรากับเขาได้มาคุย ได้มาเจอ ยกตัวอย่างเป็นเพื่อนของเพื่อน เป็นรุ่นพี่รุ่นน้อง หรือ คือตัวกลางเนี่ยมันจะเป็นอะไรก็ได้นะคะ ตัวกลาง ในที่นี้ก็ ยกตัวอย่าง มหาวิทยาลัยก็ได้ สมมุติเราไปเรียนมหาลัยแล้วได้เจอเขา อย่างเงี้ย หรือโลกออนไลน์เรา ไปเล่นแอปพลิเคชันหาคู่อะไรก็แล้วแต่ แล้วก็ได้เจอเขา ได้คุยกับเขา อย่างเงี้ย นะคะ แล้วเดี๋ยวดูเพิ่มว่าแล้วโอกาสที่จะ มีคนจริงจัง เข้ามาจริงจังด้วยมันมีมากน้อยแค่ไหนเนาะ Three of Cups King of Cups แล้วก็ Six of Wands นะคะ มองว่ายังไม่ได้จริงจังมาก ถ้าเข้ามาก็ฟีลเพื่อนพี่น้องกันมากกว่าในตอนนี้นะคะ ยังไม่ได้เหมือนแบบ ความสัมพันธ์ยังไม่ได้พัฒนาไปไกลเท่าไหร่ อย่างมากก็เป็นคนคุยนะคะ ประมาณนี้ โอเค ต่อมาขอดูเป็น คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เดือนตุลาคมเป็นยังไง Queen of Swords Five of Wands Knight of Swords อ่าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมันทำไมมันดูวุ่นวายจังเลย อาจจะมีไม่ได้มีแค่เรากับเขาอ่ะ มีตัวเลือก เราก็มีตัวเลือกของเราเขาก็มีตัวเลือกของเขาก็ได้นะคะ ที่ทำให้รู้สึกมันวุ่นวายมันมันอาจจะเหมือนต้องแบ่งเวลา เพราะฉะนั้นอาจจะมีบ้างที่รู้สึกมามาหายหายก็เพราะจะต้องต้องแบ่งเวลาไปคุยกับอีกคนหรืออะไรอย่างเงี้ยมากกว่านะคะ หรือไม่งั้นก็ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ต่างฝ่ายต่างงานยุ่งหรือว่ากำลังมีปัญหาในชีวิตในเรื่องงานอย่างนี้ก็ได้นะคะ มันก็เลยรู้สึกว่าชีวิตยังไม่คงที่ช่วงนี้ก็เลยไม่สามารถที่จะโฟกัสเรื่องความรักได้เต็มที่ขนาดนั้น ก็มีบ้างที่มาเข้าหาบ้าง หรือบางครั้งก็ยังหายหายไปบ้างนะคะ โอเคเรามาดูขอดูความรู้สึกของคนที่เรานึกถึงตอนนี้อุ๊ยว่าเขารู้สึกกับเรายังไง เราต้องมีคนในใจนะคะ เอาคนที่เป็นหลักหนึ่งคน Hermit ความรู้สึกของเขา Page of Wands Six of Pentacles มองว่าเขาหรือเราเนี่ยมันมีความต่างระหว่างอายุค่อนข้างเยอะหรือเปล่านะคะ ถ้าเขาอายุเยอะกว่าเรานะคะ เขาก็เห็นเราเป็นเด็ก เขาก็เห็นเราอายุค่อนข้างต่างกับเขามาก เขามีความเอ็นดูเรานะคะ เอ็นดูมากๆ อาจจะเป็นสายที่แบบซื้อของให้เปย์หรืออะไรอย่างนี้มากกว่า แต่ว่า The Hermit เป็นไพ่คนขี้เหงาหน่อยนะคะ คนขี้เหงาบางครั้งเขาเขาก็เงียบๆอยู่ในพื้นที่ส่วนตัวในโลกอะไรของเขา แต่บทเขาจะเหงาเขาอยากคุยเขาก็มาคุยนะคะ แต่แค่มันเหมือนไม่ได้รีบร้อนเลยอะเขาแบบเรื่อยๆมากคนนี้ The Hermit อาจจะเป็นไพ่ที่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ได้รีบร้อน ในการพัฒนาความสัมพันธ์ไปแบบช้าๆ ให้เป็นไปตามธรรมชาติมากกว่านะคะ เออ เป็นคนหัวโบราณอะอยากให้ดูกันไปเรื่อยๆก่อน ไม่ได้รีบว่าจะต้องมีเรื่องอย่างว่าหรืออะไรอย่างนั้นนะ คือถ้าถามถึงว่าแบบจริงใจไหมคือจริงใจนะคะ แต่ถ้าจริงความจริงจังอะยังไม่ได้มาก อยากดูเราไปนานๆก่อน ประมาณนี้ โอเค ต่อมาเป็นคนมีคู่นะคะ คนมีคู่มาดูว่า เดือนตุลาคมความรักเป็นยังไง The Death Ten of Swords The World มันเหมือนผ่านเรื่องอะไรต่างๆมา ร่วมกันเยอะมากเลยนะคะ คือจริงๆไพ่มันมันมีสองทิศทางก็คือทิศทางที่ถ้ารู้สึกว่าเรากับเขาไปกันไม่ได้จริงๆมันก็มีเกณฑ์จะแยกย้ายนะ มันก็มีเกณฑ์ที่จะ บอกลากันเลยอะนะคะ แต่ถ้า มันเหมือน เรากับเขาอาจจะนึกถึงเหตุการณ์หรืออะไรต่างๆที่เคยทำร่วมกันมาเยอะที่เคยผ่านกันมาเขาอันเนี้ย มันมีความผูกพันกันมากถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่แบบคบกันมานานแล้วอะไรเงี้ยอาจจะมีเกณฑ์ได้ไปต่อ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าสถานการณ์เราเป็นแบบไหน นะคะ ขอดูความรู้สึกเขาแล้วกันว่า แฟนเราตอนนี้รู้สึกยังไง Temperance นะคะ The Empress ดูห่างเหินนะ ดูห่างๆดูไม่ค่อยแคร์กันเลย คืออาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือเป็นฝ่ายเราก็ได้ที่เหมือนแบบ ชิลๆ เหมือนทำทีไม่สนใจเขาอาจจะมีปัญหาอะไรก่อนหน้านี้ก็ได้นะคะเหมือนแบบไม่ค่อยสนใจกันเท่าไหร่ อาจจะมีเรื่องที่ไม่เข้าใจ อะไรกันหรือเปล่าในช่วงนี้ติดขัด แต่ถ้าบางคนเนี่ยเป็นครอบครัวกันแล้วมีลูกมีอะไรด้วยกันแล้วก็ มองว่าก็เป็นช่วงที่อาจจะไม่ได้หวือหวาเป็น เหมือน เนี่ยมันเป็นไพ่ที่ อันนี้จะเป็นเราหรือเขาก็ได้นะคะหันหลังแล้วอีกคนพยายามเข้าหาพยายามเข้าหามากๆเหมือนไม่ค่อยมีสมดุลซ้ายขวาเท่าไหร่ นะคะเหมือนมีคนหนึ่งที่ทุ่มเทอยู่ฝ่ายเดียวมากกว่า อืมแต่อีกฝ่ายเหมือนแบบไม่ค่อยแคร์ความรู้สึกกัน นะคะเพราะฉะนั้นในตอนนี้ Temperance ก็คือเป็นไพ่ความรู้สึกของเขาที่บางทีก็ เศร้าๆบางทีก็มีความสุขมันเหมือนปนกันสลับกันไป ไม่ได้มีแต่ความสุขไปตลอด นะคะช่วงนี้ โอเคก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ ดวงของ ราศีธาตุไฟเนาะ ก็ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันได้นะคะใครสนใจดูส่วนตัวก็ทักไลน์แม่หมอมาได้วันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ